พ่อกานต์ชัยเผยกลางไลฟ์สด อุ๋งอิ๋งคือเทวดาน้อย ใครไม่เชื่อแต่ผมเชื่อ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผมเนาะก่อนอื่นเลยก่อนจะเข้าเรื่องอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะก็ให้พี่น้องเนาะครับผมเนาะชายแดนติดกับชายแดนกัมพูชา ขอให้พี่น้องปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อบ่าวอีสานขอเป็นกำลังใจให้เนาะครับผม มาเข้าเรื่องอีหล่าน้อยเฮาต่อพี่น้อง หลังจากพี่น้อง FC แฟนคลับเนาะครับผมเนาะโชคหมานไปกับอีหล่าน้อยเฮาพ่อกานต์ชัยก็ได้ไลฟ์สดพี่น้อง FC ก็ได้โอนมาลัยเนาะครับผมให้อีหล่าน้อย ยอดรวมจะเป็นเท่าไหร่พ่อกานต์ชัยจะเว้าในคลิปว่าจั่งใดบ่าวอีสานขออนุญาตเอาบางส่วนบางตอนจากไลฟ์สดพ่อกานต์ชัยมาให้พี่น้องได้ฟังกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมต้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋งเพียง เทวดาน้อย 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 จับอะไรก็มีโชคมีลาภไปหมดเนาะพี่น้อง จับอะไรก็มีโชคมีลาภไปหมด วาสนาอีหลีครับ วาสนาแม่หน่อย วาสนาทุกคนเลยที่ใครได้อยู่ใกล้นางแล้วก็จริงใจกับนาง จะมีแต่ความมีโชคมีชัย ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ถ้าใครอยู่กับนางแล้วก็จริงใจซื่อสัตย์ต่อนาง จะมีโชค ไม่แบบใดก็แบบหนึ่ง จะมีโชค เลขบ่ถูกแต่ว่าก็สิมีโชคทางอื่น อาจจะมีเอื้อยฮักน้องฮักมาจากต่างประเทศจั่งซี้ มาฮักเอารางวัลมาให้จั่งซี้ มีเยอะแยะนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเงินหวยนะครับ อย่างอื่นก็มี มีโชคลาภ มี FC ติดตาม มี โอ้ ทุกอย่าง ผมถือว่ามีบุญมากนะครับที่อยู่ได้ใกล้ ได้อยู่ใกล้ ถือว่ามีบุญมาก ผู้ใดบ่เชื่อก็ช่างผมเชื่อ แสนแตกแล้ว แสนแตกแล้วมียอดเข้ามา5,000เห็นไหมล่ะสาธุ สาธุ สาธุ มีคนโอนมาปิดยอดแล้ว5,000สรุปแล้วแสนแตกแล้วนะครับ ขอทุกท่านมีโชคมีลาภเจริญในหน้าที่การงานนะครับผม ก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับจนถึงชั่วโมงครับ ขอให้มีโชคลาภ ขอให้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทาง บ่พอได้ก็ได้ บ่พอเต็มก็เต็มนะครับผม แสนแตกแล้วครับ นี่ไงนี่ไงโอ้นี่ไง โอ้พ่อประสานนกใหญ่มาอีกแล้วโอ้ยพ่อถูกหวยไหมพ่อ พ่อถูกหวยไหม พ่ออีพ่อมาปิดอันยอดให้แล้วนะครับผมพ่อประสานนกใหญ่นะครับสาธุขอให้คุณพ่อ เอาสุขภาพแข็งแรงก่อนนะครับ ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทาง นะครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทาง เจริญในหน้าที่การงานนะครับผมครอบครัวอยู่ดีมีสุขนะครับผมสาธุโอมอุ๋งอิงเพียงโอมอุ๋งอิงเพียงโอมอุ๋งอิงเพียงขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยทุกยอดที่โอนเข้ามาขอให้ร่ำรวยร่ำรวย นะครับผม เออ โทรหาลูกสาวเนาะ
มะลืนชัยภูมิ
ใช่25หนองคาย
หนองคาย
26ลาว
ลาวร้อยเอ็ด
27 ร้อยเอ็ด28อุบล
อุบล
อืม
29ศรีเกษ
ศรีเกษเออ
30 31น่าจะเป็นสุรินทร์บุรีรัมย์
อ๋อโอ้บ่ได้พักเลยอ่ะ
บออันนี้หา เนี้ยไปเงี้ยวไปอีกอยู่
มี
โอ้ไล่สดอยู่บ่
มีลาวนะครับนี่
สวัสดีครับ
มีไปลาวนะครับนี่
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องครับ ไปครับไปวันที่20ไปวันที่20
26
26
เออ
ครับจาก27เลื่อนมาเป็น26
เออ ใช่ใช่
เพราะว่า 27อ่ะมันเป็นวันครอบครัวของเราสั้น
อ๋อ
26มันเป็นวันเสาร์
เออเออ
มาดูหนังกันประมาณนี้ก็เลยเลื่อน
อ๋อเออ อ๋อเออเออเออ
ครับ
ลูกเขาถามว่าลูกสาวอยู่ใส่
ครับ ลูกสาวอยู่ไหนเดี๋ยวองอี
แสนแตกแล้ว
พ่อกันใช้กับนังไรสดอ่ะ
อุ๋งอิง
จ๋า
ทำอะไร
กินจ้าพ่อ
พอไลฟ์สดให้หนูได้10,000แล้ว
เย
เอาไหม 10,000
้ เอาจ้า
อุ้ย
100,000ว้าว
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้าที่สนับสนุนกีฬาโอ้ขอให้พ่อพ่อแม่
โอ้ยยุ่งยุ่งยุ่ง เก็บความเขียว
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้าเด้อ
ได้เท่าไหร่นะ ได้เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
100,000
ป๊าดดีใจเด้อ สิให้พ่อจักบาทป่ะนี่ได้100,000หั่น
โอ้กันก่อนพ่อ
ฮะ
พ่อกันซะก่อน
เออพอกันก่อนโอเค ให้พอ20 บาทพ่อก็เอาดอก
พ่อสิมาหาหลานมื้อใดมาหาหรือ 14
25 25 24 ชัยภูมิมันไปคนละทาง
4 14
มา
25เจอกันหนองคาย พ่อขอ20 บาทนะ
นั่น นี่อะไรนะ
พ่อขอ20พ่อขอ20แม่หน่อยอยู่ใส่
โอเคพ่อ
แม่หน่อยอยู่ไหน
ไม่ได้24จ้ะ
นี่ไงหน่อยวันนี้ศรีสกล
ขอบคุณ FC หน่อย100,000แตกแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้าที่มอบมาไล่ให้อีหลาที่เฮ็ดให้แสนแต่พ่อพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยรวยปังปังมันมันรอบหน้าเอาหลายๆเด้อจ้าเด้อ
เออเอา ง้อเกียนไปใส่ง้อเกียนง้อคูไปใส่
เอ้ยง้อเกียนมาอยู่นี่แหละง้อเกียน
ง้อเกียนโอ้ป๊าด ง้องามคูอีหลีเอาเจ้าคือกันแท้ พุ่นน่ะ คือง้อเกียนอีหลี เดี๋ยวไปซื้อเกียนไปให้ดอก
ยาเพื่อนว่า ยา ไม่ได้กินยายังพันกินยาอยู่
ง้อ เออเอาป๊าดกินยาแล้วเอาโอเค25เจอกัน
ป้อนยา
โอเคครับ
เดี๋ ยวจะกดตังไปให้ เอาเป็นเงินสดไปเลย เอาโอเคขอบคุณเสนนท์ด้วยเฮงเฮงปังปัง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับเด้อโซกๆมันทุกผู้ทุกคนครับ
100 ล้านเร็วๆนะ อ่า
ฝากครับเนี่ยประชาสัมพันธ์ตอนนี้ครับคายอ้ออย่าให้แผ่วไปเรื่อยๆยาวๆไปเลย
อ่า ต่อไปก็จะวันหยุดไปเรื่อยแล้วนะครับผม
นะครับ สร้างประวัติศาสตร์นำกันครับพี่น้องครับตอนนี้กะอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อยพ่อนนท์พ่อจูกันยิ้มได้เนี่ย
บ่ได้พักเลย
พ่อเล่พ่อยองกันยิ้มได้แล้วเนี่ยตอนนี้นะครับ
50 หรือยัง50หรือยัง
อยากแบบว้ายจังสิแม่อยากว้ายจังสิแม่
เดี๋ยว50 ล้านหรือยัง
ยังทะยานทะยาน
เอาโอเคเสาร์อาทิตย์นี่แหละ 60 70ไปเลย80
ครับ สาธุครับ
โอเคโอเค
ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่น้องเดี๋ยว นางสิหาย20วันที่25จะขอตังค์20 บาท เป็นเงินบุญที่ได้มาจากนักศึกษาผมว่าเดินสายโปรโมทหนังน่าจะเหนื่อยเหนื่อยครับนั่งรถนี่เหนื่อยมากนะครับ